สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่กันนะคะ แต่เอ อักษรสามหมู่คืออะไร ทำไมยากจัง แต่ครูจะพาเด็กๆมาหาเทคนิคการจำอักษรสามหมู่ ที่ไม่ยากอีกแล้วนะคะ ไปกันเลย อักษรสามหมู่มีดังนี้ หนึ่ง อักษรกลาง สอง อักษรสูง สาม อักษรต่ำ วันนี้ครูจะพาเด็กๆมาหาเทคนิคการจำอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ได้แก่ หนึ่ง กอไก่ สอง จอจาน สาม ดอเด็ก สี่ ตอเต่า ห้า ดอชฎา หก ตอปะตัก เจ็ด บอใบไม้ แปด ปอปลา เก้า ออ่าง แต่ให้จำกันอย่างนี้คงยากไม่เบาเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ เทคนิคการจำง่ายๆของอักษรกลางก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็กแล้วก็ดอชฎานะคะ ตายก็คือตอเต่ากับตอปะตัก บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปลา โอ่งก็คือออ่าง ท่องง่ายๆจำได้ไหมคะ โอ้ สงสารเด็กจังเลย ถูกไก่จิกตายแล้ว ครั้งต่อไปเราจะมาหาเทคนิคการจำอักษรสูงและอักษรต่ำกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ